สวัสดีค่ะ ครูจุ๊บค่ะ
ครูแหม่มค่ะ
ครูนาคค่ะ วันนี้ครูจุ๊บครูแหม่มครูนาคจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกาย ในเพลง พลังห้องเรียนสีเขียว
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเล
ไปกันเลย
ย
สายน้ำที่ดูสดใส สายลมพัดไปโบกมา แสงแดดชุบเลี้ยงชีวา นำพาพลังธรรมชาติ โรงเรียนสีเขียวสดใส สอนให้ร่วมใจรักษา น้ำไฟฟ้าให้รู้คุณค่า ขยะต้องแยกให้ดี เรามีไฟฟ้าใช้ทุกวัน ใครกันที่เป็นผู้สร้าง มาเถอะเข้ามาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด ยี่สิบหก องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ห้านำชีวาให้เราสุขีช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส แล้วเราจะได้รู้ว่า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขาทำทุกอย่างเพื่อใคร ถ้าไม่ใช่คนไทยอย่างเราทุกคน เรามีไฟฟ้าใช้ทุกวัน ใครกันที่เป็นผู้สร้าง มาเถอะเข้ามาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด ยี่สิบหก องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ห้านำชีวาให้เราสุขีช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส โรงเรียนสีเขียวเขียวสามอนี้อุปกรณ์ที่ดีต้องมีเบอร์ห้าอาคารน่าอยู่ปานิสัยนำพาประหยัดไฟฟ้าช่วยรักษาให้ยั่งยืน ขอใจเธอมาช่วยกันไหม ประหยัดไฟกันให้จริงจัง ก่อนจะทิ้งขยะทุกครั้งช่วยแยกให้ที ร่วมใจใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อชีวาพวกเราที่ดี เริ่มทันทีเพื่อโลกใบนี้ที่สดใส
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย
เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปความน่ารักของเด็กๆมาให้คุณครูได้ชื่นชมกันบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาฏคุณครูจุ๊บแล้วก็คุณครูแหม่มต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย